ครีมไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่าครีมมากับมีเพื่อนๆของครีมนะคะ production แบบยิ่งใหญ่เลย
ฟอนไม่เคยทำนี้กับผมอ่ะ
คอนเซปต์การถ่ายรูปเฉย
โอ้นายแบบมืออาชีพนะเนี่ยดิฉันก็ควรผมแบบยุ่งๆหน่อยให้ดูเสริมๆมองกล้องหล่อๆเท่ๆ
3 2 1จะบอกว่าการถ่ายรูปมันคือศิลปะอย่างหนึ่ง
การตั้งทีมขึ้นมาเป็น production ถ่ายภาพอุ้ยอันนี้เขา pose เป็นนะเนี่ยนางแบบคนนี้ สวัสดีค่ะทุกคนแล้วทุกคนก็พบกับช่องครีมไลท์ค่ะเย้นี่วันนี้ครีมไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่าครีมมากับมีเพื่อนๆของครีมนะคะ
สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดี
นี
ยูค่รับ
ไม่ใช่
สวัสดีครับผม U2 ครับผม
เดี๋ยวก่อนคือเราอยู่ทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกันครับผมเราชื่อทีมว่า
ใช่
One shot one take ครับผม
ครับผม
ดูรูปอีกทีตอนคลิป on ค่ะ
ตอนคลิป on ครับผมเป็นคอนเซปต์
เราเนี่ยจะทำ production แบบยิ่งใหญ่เลยมีตากล้องมีคนช่วยคิดท่า pose มีทีม prop ดูกล้องนี่คือตากล้องของเรา
ใช่ แนะนำก่อน
แค่กล้องก็โปรแล้วอ่ะแค่คนถ่ายก็ดูโปรแล้วอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวรอดูเลย
นี่ทีม prop ค่ะจัด prop จัดทุกอย่างให้หมดเลย
ครับผม นี่ผมก็จะเซตอย่างนี้ ครับผมแล้วก็นี่ก็คือคนแนะนำ compose ครับผมในการถ่ายรูป
ใช่ เราก็ต้องมีท่า pose ใช่ไหมแบบสวยๆก็แบบค่ะ
ครับผม
pose อย่างนี้โดยที่วันนี้นะคะเราจะมาถ่ายรูปให้กับทีมงาน SPD ทุกคนรวมไปถึงท่าน S ด้วยวันนี้นะคะเราจะมาแกล้งทีมงาน SPD ค่ะ
ผมบอกเลยผมจะถ่ายให้สวยเลิศเลย
ภาพออกไปก็คือฝีมือตากล้องครับ
ครับผม
ก็คือฝีมือได้แค่นี้ก็ตามภาพครับ
เอา
หยอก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 
เหมือนกูแบกโลมาทั้งใบเลยนี่ใส่ซีจีแล้วอ้า
มาค่ะทุกคนเราไปดูกันดีกว่าไปเลย เราเจอแล้วเป้าหมายเรา
เหยื่อรายแรก
เฮ้ย
ท่านเอสค่ะ
ไปถ่ายเลยดีกว่า
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
สวัสดีค่ะท่านเอส
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะมาแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับผมเป็นตากล้องNo.1ครับ
อาพัททำงานเปลี่ยนช่องเหรอ
นี้
ฮะ
เป็นโปรเจกต์พิเศษ
เสริม
ใช
ค่ะ
่
อ๋อ
ใช่
บริษัท One Shot One Take ครับผม
ชื่อว่าอะไรนะ One Shot One Take ค่ะ
อ๋อ
ใช่
รับถ่ายรูปทั่วอาณาจักรครับ
แล้วไงต่อ
ครับ
ใช่ค่ะ
มีแต่ทีมงานผมทั้งนั้นเลยคุณคิม
ครับผมถ่ายเฉพาะคนดังนะครับถ้าดังไม่พอผมไม่ถ่าย
ใช่ ดูรูปอีกทีตอนคลิป
แล้วท่านเอส
on
ใช่แล้วเราจะไม่ดูรูปก่อนค่ะ
อ่า
ได้
ขอเป็นนายแบบคนแรก
ได้ได้
อุ้ย
ไม่ทราบว่าท่านเอสชอบภาพแนวไหนครับ
ชอบแบบโคนันครับ
โคนันเหรอ
นี่ ConanCream
ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับทีม
ญี่ปุ่น
เราก็ต้อง
โคนันอย่างแรกก็ต้องมี prop เป็นกิ่งไม้ก่อนครับ
อ่า
คือต้องคาบ
ต้องอย่างนี้ป่ะ
ภาพประจำคนนั้นใช่ใช่ค่ะถูกต้อง ถูกต้องคุยเรียนรู้วัว
โคแปลว่า ต้องกิน
ยาก
เฮ้ยฟอนต์ไม่เคยทำนี้กับผมอ่ะ
คอนเซปต์การถ่ายรูปเฉยๆไม่ต้องข้ามมันก็ได้ถือไว้อย่างเงี้ย
ใช่
ทำช่องนี้ยาวเลย
<laughs> กูไปกิน
เดี๋ยวก่อน
เอา
โปรเจกต์พิเศษโปรเจกต์
อ๋อได้ได้ได้
โอเค
โปรเจกต์พิเศษ
พิเศษ
ไม่ไปถือไว้อย่างนี้ก็ได้ครับเพราะว่าตอนถ่ายเขาเรียกโฟกาว
เพราะแบบ
มันไงมันก็จะไม่บัง
เวลาพูดบนนี้ไงเขาเรียกว่า
อ๋อปิดปาก
หูกระต่ายหูกระต่ายมอง
หูกระต่าย
ต้องพิงไหมพิงแบบเหมือนพิงโซฟา
กล้องพิงด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
โหหมวกนั่นแหละ
เพื่อความสวยงามของภาพค่ะ
การแบบแสงหรือว่าอะไรเพิ่มไหมแบบพ็อปแบบใบไม้
ค่อยลงมาหน่อยนึง
อ๋อ
ได้ยังครับคุณคิมดูคอมโพสหน่อยครับ
โอเคค่ะอันนี้ดีอันนี้ดี
จะเห็นหน้าเปล่าวะเนี่ย
3 2 โอ้ย
ว้าว
ลงไอจียอดไลค์ประมาณ3.8 ล้านอะฮะรอบนี้บอกเลย
โอ้โห ขอดูด้วยเปล่า
นี่สวยมาก
หรือว่า
ไม่ได้ครับ
รอคลิปออนก่อนค่ะ
เวลาลงเราลงเป็นเซต
อันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือ
ใช่
สัก3 รูปไหมเปลี่ยน
ปั่นนะครับ
ปกติลงไอจีมันลงเป็นอัลบั้มได้สัก3 รูปดีไหม
อ๋อดีดีดี
ต่อโคนันจะมีท่าหนึ่งก็คือต้องจับตรงนี้ค่ะเหมือนเป็นขา
อีกท่าเลยครับเกี่ยวโคนัน
อ๋อ
แว่น
เพราะว่าความจริงมีหนึ่งเดียวเท่านั้น
ไม่มีแว่นให้ผม
อ้าวตากล้อง
แต่กล้อง
ถ่ายให้โฟกัสด้วยนะถ้าถอดแว่น
โอ้เอาแว่นจากตากล้องเลยครับ
เฮ้ยแต่ตาสั้น250มันเท่ากันเลย
จริงเหรอ
เอ้ย
เฮ้ยชัดแจ๋ว
อุ้ยท่านเอสใส่
ไม่
อ้าว
แว่นนี้แล้วเท่มากเลยค่ะ
โอ้โหโคตรชัดอะ
มันจะมีฉากหนึ่งที่โคโกโร่โดนยาสลบยิง
อ๋อ
แล้วโคนันจะไปแอบอยู่ข้างๆ
ใช่
เอาแบบนั้น
ก็คือไอ้ฟอสมึงไปเป็นพ็อปหน่อย
งั้นเดี๋ยวกูเป็นเอ็กต้าให้
ใช่
ไปโคโกโร่
เขาเรียกว่าพ็อปคน
น่าพ็อปคน
อุ้ยนี่ท่านเอสเหมือนรู้เป็นโคนัน
โอเคโอเคเฮ้ยมุมได้อยู่นะ
อย่างเงี้ยนะไม่เห็นเลยเหรอ
คุณก้มไปเลยครับคุณก้มไปเลยครับคุณอย่าเถียงผมคุณอย่าเถียงผม คุณอย่าเถียงผม3 2 1
โอ้
อุ้ยท่านเอ็นยังหล่อ
โห โคตรหล่อเลย
โคตรหล่ออ่ะ
โอ้ยท่านเอสสุดยอด
เฮ้ย รูปเหรอ
สุดยอด
ก็อีกรูปสองรูปดีกว่าเพราะอัลบั้ม
มึงเก็บไว้เล่นคนอื่นบ้างไหมผมคิดไอเดียออกท่านเอสเป็นคนที่ผู้ให้โนนหนึ่งใช่ไหมยิ่งใหญ่มากเอาถ่ายแบบมุมต่ำไหมแบบว่าจะเหยียบกล้องท่านเอสก็ยกมาเงี้ย
ใช่
เฮ้ยเห็นด้วยเห็นด้วย
ใช่ไหม
แบบดูยิ่งใหญ่
มันสื่อ
เท่
คือถึงความมีพลังมี
แล้วก็
ใช่ทำไมหน้าท่านเอสเป็นอย่างนั้นนะครับ
บารมี
ท่านเอสคะเป็นไงคะ
งงอะ
ไม่ไว้ใจผมครับ
เหมือนอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ทำอะไรอยู่
คือท่านเอจะทำท่าเหมือนจะเหยียบอย่างเงี้ยแล้วก็แอคท่าแบบหน้าเท่ๆเหมือนที่ท่านทำ
อ่ะ ปกติผมก็ไม่ค่อย act นะครับ
ก็เหมือนอยู่แล้วเท่อยู่แล้วใช่ไหมเท่ธรรม
จะบอกว่าผม act อยู่แล้วเหรอธรรมชาติฟอนบอกว่าผม act อยู่แล้ว
ไม่ใช่ เท่ธรรมชาติ
หล่อธรรมชาติหล่อธรรมชาติ
ยกขาบอยยกขา
ท่านพิงมาได้เลยครับท่าน
ไอเห็นหน้าไปด้วย
ท่าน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  ท่านท่าน ท่านท่าน
ท่านมดกัดแล้วท่านเร็วๆท่าน
นี่โห
อุ้ยพี่ผัก
ไม่ไหวหล่อไม่ไหว
อุ้ยไม่ไหวผมว่าไม่ไหวแล้วมดกัดครับ
คนแรกพูดจะไม่ไหวแล้วเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะท่านเอสรอดูตอนคลิปออนนะคะท่านเอสเราต้องไปแต่งก่อนใช่ไหม
ได้ อ่ะ ใช่ครับถ้ารูปไม่ดีก็สองคนนี้เดี๋ยวผมยกให้เลย
ใช่ ผมไม่ได้เป็นคนถ่ายดิผมเป็นพ็อป
ไปละ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปหาคนต่อไปกันเลยดีกว่านะคะนายแบบคนที่สองของเราก็คือแบงค์ปีนั่นเองค่ะ โอ้โห
โอ้โห
ครับผม
วันนี้พวกเราจะมาถ่ายรูปให้แบงค์ปีจริงๆแล้วเมื่อกี้เราคุยกันกับทีมกล้องทีม prop กันว่าแบงค์เนี่ยเขามี character
จริงๆอะผมคิดว่าแบงค์ควรจะนอนถ่ายเพราะว่าแบงค์เป็นคนเท่เนี่ยเห็นเป็ดว่าจะต้อง pan ไปเป็ดก็คือเดี๋ยวจะให้แบงค์นอนตรงนั้น
พร้อม โอเคอุ้ยขอโทษนะคะขออนุญาตจับผมโอ้นายแบบมืออาชีพนะเนี่ย
บังฝนให้เดี๋ยวกล้องพังกล้องแพง
ประมาณนี้ แบงค์ทำหน้าเท่หน้าเท่3 2 1โอเค
โอเค
ตั้งแต่แบบยิ้มมาผมเห็นมุมหนึ่งแบงค์เป็นคนมีแววตาสวยมาก
สวยมาก
กูดูรูปได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ชัดแล้วรู้แล้วเปียกฟรีเปียกฟรี
ไม่ได้
แสงมาทางนี้ต้องหันมุมนี้เดี๋ยวผมเป็นทีมพ็อปผมถือให้
โฟกัสตานะ
เฮ้ยตาชัดปะ
ชัดชัดตาชัดตาชัด3 2 1 สวยเพื่อน
โคตรเท่เลย
เอาตรงนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ ขอบคุณมากค่ะคุณแบงค์
เฮ้ยเดี๋ยว
เพื่ออะไร
และนี่นะคะก็คือนายแบบคนต่อไปของเรานี่มากับฝนจริงๆ
ว้าว
แบบหล่อตากล้องชอบใจผู้กำกับชอบใจกว่าอ้าว
คือว่านายยูเขาเป็นคนเท่ๆ cool ๆเราก็เลยเลือก location ที่มันดูแล้วแบบเท่ๆฉันนะคะจะไปส่งคุณยูนี่ยืนตรง location ตามที่คุยกันไว้ แล้วคุณขยับมาทางนี้หน่อยขยับซ้ายหน่อย ขอแบบสายตา contact มองกล้องหล่อๆเท่ๆโอเค
ภาพนี้เขาเรียกว่า perspective นะ
อย่าพูดศัพท์เยอะเดี๋ยวมั่ว
ไม่มั่วนี่บอกโอเค3 2 1
คุยพี่ชอบนะเนี่ยพี่รู้สึกว่าเออใช่มันเป็นเส้นนำสายตาจริงๆด้วย
ใช่นี่ไงนี่ไงไม้นี่ไงเห็นปะนำไปปุ๊บติดพุ่มหญ้าเจออยู่
เห็นปะ เออ
ก็มาเลยโอเคแล้ว
รูปต่อไปนะคะดิฉันคิดว่าอยากให้เขาเนี่ยดูเป็นผู้ชายโรแมนติกมันต้องมีความเป็นแบบว่า bad boy นิดๆผสมลงไปด้วยนั่งแบบอย่างนี้อ่ะไก่ด้วยข้างหลัง เดี๋ยว
มาเป็นทีมพร็อพช่วยกูก่อน
ดิฉันว่าควรผมแบบยุ่งๆหน่อยหนึ่งให้ดูเสิร์ฟๆเป็นไงคะเสื้อยับโอเคไหม
ผมว่าโอเคแล้วนะครับเหลือแค่
คนนี้พุ่มกับจัดเป็นพิเศษเลย
ใช่
คนอื่นนิดๆหน่อยๆเฮ้ยขอโทษครับ
3 2 1ชอบใจเปล่าครับ เท่เกิน
วันนี้ก็หมดคิวแล้วครึ่งวันแล้วนะ
ใช่แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่
สะพานแควใหญ่ครับผม
เย้เมื่อกี้นะคะน้องฟอสทีมพ็อปเนี่ยได้เดินหาโลแล้วว่าตรงไหนเล็งตรงนี้เอาไว้เพราะว่าอะไรคะดูแล้วเป็นยังไง
ผมมองว่ามันมีความคล้ายญี่ปุ่นอยู่
ญี่ปุ่นยังไงบ้างดูซิโลเนี้ยคนที่เข้าจะเป็นผู้หญิงแล้วก็ใส่กระโปรงมีหมวกอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบว่ารอรถไฟไปเรียน
ผมว่าคนนู้นเหมาะ
ไหน
เจอแบบแล้ว
เฮ้ยสวยมากค่ะ
เฮ้ยเราได้นางแบบแล้วทุกคน
แบบแล้วครับผม
บอกเลยคนนี้สวยมาก
เอาจริงๆคนนี้แบบยืนเฉยๆก็สวยครับผม
ใช่เย้
แฟชั่นผ้าปูโต๊ะนะครับทุกคน
นี่เดี๋ยวเราจะให้คุณเนมเป็นนางแบบให้กับ production ของเราได้ไหมคะ ได้ค่ะ confirm เลยว่า production ของเราเนี่ยคือดีมาก
ลูกค้าทุกคนประทับ
confirm ยอดไลค์ใน IG ด้วยฮะ
เป็นหมื่นเป็นแสนนี่สาธุค่ะป้องไว้ป้องหมวกไว้
ไม่ต่ำกว่าแสนใช่ หน้ามาทางนี้
แต่แปลกนะ
แบบญี่ปุ่นไง แบบบอกว่าแปลกจริงไม่แปลกนะฮะอย่าดูอย่าไปดูอย่าไปดู3 2 1ว้าว
องค์ประกอบภาพดีมาก
ถ่ายคนหรือถ่ายเสาเนี่ย
อุ้ยกด8ส่วน 10ส่วนน่ะท่าแรกผ่านไปแล้วพี่ครีม
เอ้ย คือเราอยู่ตรงรางรถไฟเราควรจะนั่งข้างๆดิฉันอยากจะให้เป็นมุมที่แบบว่าเนมนั่งอย่างนี้นะแล้วคนถ่ายอ่ะถ่ายมาให้เห็นเป็นรางรถไฟเข้าใจไหม
อ๋อง่ายมากสวยมากเพื่อน
เข้ากับสีชุด
นางแบบยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย เหี้ยเห็นทิ่มคงเราใส่ชุดสีเหลืองเราเลยดึงสีเหลืองให้ออกมาที่ด้านหน้าจอ เราไปภาพต่อไปดีกว่า
ภาพต่อไปภาพสุดท้าย
นางแบบครับผมเชิญทางนี้ครับ
เชิญครับเชิญ
ก็คือการถ่ายภาพหมดนี้คือต้องแบบปรับ speed shutter เยอะๆใช่เพื่อให้แบบภาพจับช่วงเวลาวินาทีที่เร็วที่สุด
พร้อมไหมคะตากล้อง
3 2 1เหี้ยแบตหมดว่ะ แบตหมดครับ
ทำไงดีเนี่ย
ผมมีวิธีแก้ปัญหาเมื่อกี้ผมเห็นคนถือกล้องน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 ้อง
เดินไปดีขอของเขาก็เดิน
น้องกล้องพี่แบตหมดนะฮะแต่ว่าพี่เป็นคนถ่ายรูปสวยมากเลยขอยืมกล้องหน่อยได้ไหมฮะ
ยืมกันอย่างนี้เลยเหรอ
ครับผม
กล้าขอผมกล้าให้
โอเคครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
น้องเอากล้องผมไปเลยฮะเอาไปขายได้เลยฮะ150,000นะเนี่ย
ผมอยากได้อยู่พอดีเลย
โอเคโอเคไปพี่ได้กล้องแล้วบอกแล้ว production เราฉลาด
ขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับ
นี่มัน
เฮ้ยคุณลูกค้าหลบครับคุณลูกค้าหลบรถไฟครับ
เฮ้ย
เฮ้ยทีมพร้อมคุณปล่อยรถไฟมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยแต่ฉากหน้ารถไฟนี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เนมเลยพี่เนมพี่เนมยืนตรงนี้พี่เนมอยู่นี้มา
รถไฟรถไฟ
3 2 1
คันรถไฟด้วย ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปภาพเสร็จแล้ว
ตอนนี้ภาพสวยมากครับ
ได้รูปสวยมากครับ
เมื่อกี้พี่พูดอะไรกัน
อ้าว
เอาไม่ได้ยินเลยเหรอตะโกน
เดี๋ยวเราจะไปหาแบบคนต่อไปกันค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขารอดูรูปเลย
ได้
การันตีแสนไลค์
ไปคนต่อไปค่ะเอาละค่ะต่อไปเราเลือกใครดี
หาสาวสวยๆไหมจะได้ถ่าย
โอ้ยแล้วหนูล่ะอยากถ่ายด้วยหนูถ่ายด้วยได้ไหม
ได้ไหม
ใคร
น้องแพร
อ๋อน้องแพรคนสวยของพี่
อยากถ่ายด้วยอยากถ่ายด้วย
เนื้อนุ่มนิ่มเนื้อนุ่มนิ่มเนื้อนุ่มนิ่มนิ่มเนื้อนุ่มนิ่มนิ่มเนื้อนุ่มนิ่ม
คุณผู้กำกับแนะนำท่าแรกเลยครับ
ไอเริ่มจากตรงนี้ก่อนไหม
มาพี่คิมจัดท่าเลยครับ
มุมเนี้ยเป็นมุมที่แบบว่าน้องแพรดูการแต่งตัวมีความโฉบเฉี่ยวมั่นใจนางแบบทำบ่อยก่อราวไว้จากนั้นก็ นี่เราให้กล้องอยู่ข้างบนแล้วเราก็แบบเนี้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยสวยสวย
ผมสยาย
สวยจริงนะเนี่ย
สวยจริงจือๆนะคะผมเอาแบบร่วงๆหน่อยค่ะดึงกูไว้ค่ะ3 2 1
ดูด้วย
ดูรูปเมื่อคลิปออนค่ะ ต่อไปเหลืออีก2ภาพ ครีมฮอปนะคะจัดแล้ว
นี่คือมันจะได้ feel แบบนอนอยู่กลางชายทะเล
ตรงกลางเลย
เอาเก้าอี้มานั่งอย่างนี้เหรอครับ
เนี่ยเห็นหน้าเนี่ยเห็นหน้า
ไม่เก้าอี้เขานั่งกันอย่างนี้เหรอ
นั่งอย่างนี้แหละครับคุณเรื่องมากจังเลยครับจะบอกว่าการถ่ายรูปมันคือศิลปะอย่างหนึ่งคุณต้องมีจิตวิญญาณและอารมณ์
ผมเรียนศิลปะมาไม่ได้เก่งอะไรเลยแต่มีความมุ่งมั่น
มีจิตวิญญาณและอารมณ์3 2 1 สวยมากเลยฮะ
สวยมากแบบ
คุณฟอส
ไอ้เหี้ยผมจะร้องไห้เหี้ยพี่เกม
ยิ้มดูดิ
รูปสุดท้ายของน้องแพรนะคะ
เอาตรงไหนดีครับพี่เคม
ประมาณนี้ก็ได้นะ
เดี๋ยวก่อน
อีกแล้วเหรอ
ไอ้ฟอสไปไหนเนี่ย
อ๋อฟอสไปเอาพ็อปฟอสไปเอาพ็อป
เขาไปเอาพ็อป
ต้องมีพ็อปด้วยเหรอถ่ายรูป
ใช่ใช่มีพ็อปอันนี้พ็อปเหรอคะ
ใช่ครับผม
อันนั้นมันจะทำอะไรได้เนี่ยฮะ
เธออย่าเขาทำงานอยู่นะการยิงผ่านๆอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เธอเขาบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำอย่างนี้เรามาถ่ายกันดีกว่า
นี่ไงพี่แบบเนี้ย
อ๋อแล้วก็ให้หน้าอยู่ตรงนี้
มือหนูก็มีนะทำไมไม่ใช้มือหนูอะ
ไม่
แบบไม่เข้าใจศิลปะก็ยังงงอย่างเงี้ยครับ
ลองทำให้ดูแบบอาจจะไม่เห็นค่ะ
งั้นเดี๋ยวแบบ
ต้องพี่ยืนตรงนี้ไหนลองซิว่าคุณจะทำภาพยังไงมา
ว้าว
เธอถ่ายมาจะเป็นแบบนี้
ภาพเป็นอย่างนี้
เห็นไหม
ให้คนดู
เอา
สวยอะคนดูเป็นไง
เน้นพุงนะฮะเน้นพุงนะเก็บ
พุงเลยครับเก็บพุงให้กินมากค่ะ
โอเคให้เก็บเอวนะคุณน้องแพร3 2 1
ให้กินมากค่ะ
อุ้ยตื่นเต้นจังเลยอยากเห็นรูปแล้วพี่พันธ์นะคะเขาเป็นตากล้องโนนหนึ่งหนูก็คาดหวังนะ
ไปคนต่อไปเนาะ
โอเค
ไปค่ะ
อุงเอิงถ่ายรูปเล่นเปล่า
ถ่ายเปล่า
หาตากล้องถ่ายอยู่พอดีเลยได้คิวหนูยัง
ไปไปกัน
เป็นคนสวยน่ารักคิคุอโนเนะ
ใช่ แบบเป็นคนรักธรรมชาติรักสัตว์รักอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องถ่ายแบบกับสุนัขอะไรอย่างเงี้ย
ฮะเฮ้ยจริงๆหนูไม่ต้องไปถ่ายกับสุนัขก็ได้นะถ่ายกับตัวนี้ก็ได้
ใช่ครับตัวนี้มันซื่อสัตย์มากครับ
มันเสี่ยงไปป่ะ
เสี่ยงอะไรวะ
มันเสี่ยงมันกัดเอิงอะไร
ไม่
ไปลองเอ้ยไม่เอา
เดี๋ยวมันหอน
ไม่
โอเคครับงั้นเดี๋ยวคุณครีมคุณไปอยู่ของโค้ชไกลๆ
โอเคไหม
ตาม ยิ้มเลยครับแบบยิ้มเลยครับ3 2 1
โอ้ยช็อตนี้กำลังดีกำลังดีช็อตนี้กำลังดีนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ทุกคนอย่าขยับนิ่งไว้
กัดเหรอคะเขาบอกกัด
กัดบอกว่าไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมขอดูรูปก่อน
ได้
ได้แล้ว
ช็อตนี้ยากมาก
ถ่ายได้ครั้งเดียว
ช็อตชีวิตจะตื่นเต้นมาก
ใครจะถ่ายได้อย่างพวกเราภูมิใจนะลูก
เดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายต่อไปกันนะคะนี่เขาบอกว่าเป็นมุมแลนด์มาร์คที่ใครมาการต้องมาที่นี่
รูปภาพของพวกผมคือการมีลายเซ็นนะ
นี่ไหมนี่ไหม
เห็นไหมถ่ายไปทางนู้นนี่
ว้าว
3 2 1
เห็นไหมคะ
อยากถ่ายแบบนี้
เอาโพสแบบเมื่อกี้เลยนะคะอุ้ยอันนี้เขาโพสเป็นนะเนี่ยทางแบบคนนี้
มือจับเหล็กยืดตรงตรงหน่อยครับโอเค3 2 1 เฮ้ยแต่สวยนะ
สวยสวย ได้ผ่านค่ะ
ด้วยความที่แบบสวยเราเลยได้เปรียบ
จริงค่ะเรื่องนี้มันเรื่องจริง
ไปรูปสุดท้าย
ตรงไหนดีครับพี่ครีม
คือเราอยากได้เงี้ยค่ะอยากเดินเหงาๆอยู่กลางสะพานอยู่ใช่ป่ะแล้วก็แบบว่าเคยเห็นป่ะที่มันจะมีคนนึงเดิน สวยๆอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นจะเดินกันแบบ
ได้ไหมแล้วก็พวกเราเนี่ยเดินข้างๆเดินไปเดินมาใช่ไหม
โอเค
โอ้ใช่มีคนเดินคนเดินนี่คะทุกคนว่างไหมคะ
ได้
ก็คือว่าใจทุกคนแค่เดินนะ
ได้
โอเค มาค่ะทุกคนเราจะได้ภาพแล้วนะคะ
อันนี้คือลูกค้า request มานะครับเดี๋ยวเราจะจัดการให้เลยครับผม
ใช่ค่ะเราชอบแบบขาวๆใสๆไหมคะ
ชอบมาก
หน้าขาวๆ
เอาแบบ feel แบบเหมือนไม่ได้อยู่ไทยเลยนะ
ได้
ผมว่าเดินไปอีกสักหน่อยหนึ่ง
แบบคนเยอะแต่เราโดดเด่นสุดใช่ไหม
หน้าขาวคอดำ makeup มีจำกัด
แล้ว
ไม่รู้กูขัดฟัน
ให้เอิงเดินไปที่ไหนคะ
อารมณ์มันก็จะเป็นเหงาพอไหมเหงาพอไหมคะแต่กล้องว่าไงคะ
ผมว่าเหงา
เหงาอยู่นะ มา
ไม่มีขาตั้งกล้องเหรอเอานี่ผมมีขาตั้งกล้องอยู่คุณทีครับ
ยังไงครับ
เดี๋ยวคุณนั่งหน่อยเฮ้ยผมได้ขาตั้งกล้องแล้ว
มันเอากูมาฆ่า
ได้ขาตั้งกล้องแล้ว
คุณตรงหน่อยครับคุณ
นิ่งๆนะ
โอเค
ถ้าขยับคือภาพเสียเลยนะ
รบกวนคุณไปเหยียบเข้ามาหน่อยครับไปเหยียบมาอีกครับเออต้องถอยไปอีกครับ โอเคโอเค3 2 1เดินเลยครับ ได้แล้วครับพี่ครีมผมบอกเลย Amazing Thailand ฮะ โอ้โห
มันมีช่องให้เห็น
นี่
ผมขยับได้ยังครับ
อ๋อขยับ ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขาตั้งกล้อง
สำหรับวันนี้นะคะเราก็หมดแล้วสำหรับวันพักผ่อนของทีมงาน SPD กันหลังจากที่เราไปถ่ายคลิปหนักๆมาเราก็บอกว่าอุตส่าห์ใจดีเนาะเรียกได้ว่าตั้งทีมขึ้นมาเป็น production ถ่ายภาพเพื่อให้ทุกคนมีภาพสวยๆไปลงอุ้ยไปนะคะ
หล่อลื่นฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราขอตัวกลับไปแต่งรูปก่อนดีกว่า เพื่อที่จะลงคลิปไง
โอเค
อ่ะไปทุกคนไป
ขอรูปหน่อยครับ
รูปอะไรอ่ะ
รูปที่เราไปถ่ายอ่ะ
อ๋อเมื่อวานน่ะเหรอพัดยังไม่ได้ให้หรอ
ยังเลย
เอ้าแล้วอยู่ไหนเนี่ย
ก็เนี่ยก็ตัวยังไม่อยู่เลยเนี่ย
ไม่กล้องอยู่ไหนอ่ะ
กล้องอยู่นี่
ดูก่อนเอ้ายังไม่ได้เอาออกไปหรอ
ยัง
ไม่แต่งด้วยอะไรเนี่ยช่างภาพเขาบอกว่าเขาเป็นช่างภาพแบบโนนหนึ่งเลยนะยังไม่แต่งรูปด้วยใช้โทรศัพท์นี่แหละแล้วแต่งรูปในโทรศัพท์เอาเนาะโอ้โหแบตก็จะหมดลืมดูเลย
มี power bank ไหมนะพี่
มี
เอาสายไหม
ไม่ต้อง power bank พี่ไม่ต้องใช้สายนี่ เป็นไงจ้าตัวนี้นี่ดูนะปึ๊บ หนึบติดจริงแล้วเขาชาร์จจริงๆด้วยนะนี่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพกสายแล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็น Orsen by eloop ew54 นี่ให้ดูก่อนนะตัวนี้มันจะเป็นที่ชาร์จแบบ MagSafe รู้จักไหมก็แบบปุ๊บเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะติดเลยตัวนี้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ความจุ 10,000 มิลลิแอมสามารถที่จะชาร์จได้ยาวๆด้วยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยดีไซน์ของเขาพี่ชอบนะเท่ๆอ่ะเหลี่ยมๆแล้วก็ดูแบบแข็งแรงทนทาน มีที่ตั้งให้ด้วยนะ การจ่ายไฟของเขาเนี่ยเป็น iPhone ก็จะจ่ายอยู่ที่ 7.5 วัตต์ ส่วน Android ที่เขารองรับก็จะจ่ายที่ 15 วัตต์ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นพอร์ต Type C ใช่ไหม เราใช้สายในการแบบชาร์จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จ่ายไฟได้สูงสุดถึง 20 วัตต์เลย ถ้าอยากชาร์จไวๆก็ใช้สายได้เหมือนกัน ไปแล้วพี่เอารูปให้นะ ตัดให้ทันนะจ๊ะ
สบาย
ไปเละไปเละ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ปิดคลิปก่อน
อ๋อลืม
เออปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ครีมไลค์กันด้วยนะคะ คลิปหน้าครีมจะมาทำอะไรก็ต้องติดตามกัน และทุกอย่างที่ครีมนำมารีวิวครีมไลค์ค่ะ บ๊ายบาย